สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า ขั้นตอนการเลือกนายกรัฐมนตรี ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ได้มีรัฐพิธีเปิดประชุมรัฐสภาสมัยแรก ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด วรรคสองเรียบร้อยแล้ว วาระแรกที่สภาผู้แทนราษฎรจะต้องดำเนินการคือการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎร และรองประธานสภาผู้แทนราษฎรตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ รองประธานสภาผู้แทนราษฎรจะมีหนึ่งหรือสองคนก็ได้ ผู้ที่จะทำหน้าที่นัดประชุมสภาผู้แทนราษฎรเป็นนัดแรก เพื่อให้มีการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎร และรองประธานสภาผู้แทนราษฎรได้แก่ เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งการนัดประชุมสภาผู้แทนราษฎรดังกล่าวตามข้อบังคับการประชุมสภาต้องทำเป็นหนังสือ และให้นัดประชุมล่วงหน้าไม่น้อยกว่าสามวัน การเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกแต่ละคนมีสิทธิเสนอชื่อสมาชิกได้หนึ่งชื่อ โดยมีสมาชิกรับรองไม่น้อยกว่า ยี่สิบ คน ถ้ามีการเสนอชื่อผู้ใดเพียงชื่อเดียว ให้ถือว่าผู้ถูกเสนอชื่อนั้นเป็นผู้ได้รับเลือก ถ้ามีการเสนอชื่อหลายชื่อ ให้ออกเสียงลงคะแนนเป็นการลับ การเลือกรองประธานก็ดำเนินการด้วยวิธีการเดียวกัน และในกรณีที่สภามีมติให้มีรองประธานสภาสองคน ให้เลือกรองประธานคนที่หนึ่งก่อน แล้วจึงเลือกรองประธานสภาคนที่สอง เมื่อเลือกประธานสภาและรองประธานสภาได้แล้ว ให้เลขาธิการมีหนังสือไปยังสำนักราชเลขาธิการ เพื่อนำความกราบบังคมทูล และเมื่อได้ทรงมีพระบรมราชโองการแต่งตั้งประธานสภาและรองประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้ว ประธานสภาผู้แทนราษฎรก็จะเป็นผู้สั่งให้นัดประชุมสภาผู้แทนราษฎร เพื่อให้มีการเลือกนายกรัฐมนตรีในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ต่อไป ข้อสังเกตที่สำคัญ สภาผู้แทนราษฎรจะนัดประชุมให้มีการเลือกนายกรัฐมนตรีไม่ได้ จนกว่าจะมีพระบรมราชโองการแต่งตั้งประธานสภาผู้แทนราษฎรเสียก่อน ท่านผู้ชมครับ การพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ดังกล่าว สมาชิกแต่ละคนมีสิทธิเสนอชื่อบุคคลที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วยกันได้หนึ่งชื่อ การเสนอนั้นต้องมีจำนวนสมาชิกรับรองไม่น้อยกว่าหนึ่งในห้าของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ และสมาชิกแต่ละคนมีสิทธิ์รับรองได้หนึ่งชื่อ การรับรองให้กระทำเป็นการเปิดเผย และการออกเสียงลงคะแนนพิจารณาให้ความเห็นชอบนายกรัฐมนตรีก็ให้กระทำโดยเปิดเผยเช่นเดียวกัน และต้องมีคะแนนเสียงให้ความเห็นชอบมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ หากพ้นกำหนด สามสิบ วันนับแต่วันที่มีการเรียกประชุมรัฐสภาครั้งแรกไปแล้ว ไม่ปรากฏว่ามีบุคคลใดได้รับคะแนนเสียงเห็นชอบเกินกว่ากึ่งหนึ่ง ให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรนำชื่อบุคคลซึ่งได้รับคะแนนสูงสุดขึ้นกราบบังคมทูลเพื่อทรงแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีภายใน สิบห้า วัน นับแต่วันที่พ้นกำหนดเวลาดังกล่าวตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เมื่อสภาผู้แทนราษฎรได้เลือกบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หรือมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เรียบร้อยแล้ว ให้ประธานสภาผู้แทนราษฎร นำความกราบบังคมทูลเพื่อทรงมีพระบรมราชโองการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี โดยประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการได้มาซึ่งนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ต่อจากนั้นนายกรัฐมนตรีก็จะต้องนำรายชื่อรัฐมนตรีอื่นอีกจำนวนไม่เกิน สามสิบห้า คน ขึ้นกราบบังคมทูลเพื่อทรงมีพระบรมราชโองการแต่งตั้งและประกอบกันเป็นคณะรัฐมนตรี มีหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินตามหลักความรับผิดชอบร่วมกัน ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด วรรคหนึ่ง แต่ก่อนเข้ารับหน้าที่คณะรัฐมนตรีทุกคนจะต้องเข้าเฝ้าเพื่อถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระมหากษัตริย์ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เสียก่อน คณะรัฐมนตรีที่จะเข้าบริหารราชการแผ่นดิน ต้องแถลงนโยบายต่อรัฐสภาและชี้แจงการดำเนินการตามแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐโดยไม่มีการลงมติความไว้วางใจ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก วรรคหนึ่ง ทั้งนี้ภายใน สิบห้า วันนับแต่วันเข้ารับหน้าที่ และเมื่อแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแล้ว ต้องจัดทำแผนการบริหารราชการแผ่นดินเพื่อกำหนดแนวทางการปฏิบัติราชการแต่ละปีด้วย อย่างไรก็ดีก่อนแถลงนโยบายต่อรัฐสภาดังกล่าว หากมีกรณีที่สำคัญและจำเป็นเรื่องด่วนซึ่งถ้าปล่อยให้เนิ่นช้าไปจะกระทบต่อผลประโยชน์สำคัญของแผ่นดิน คณะรัฐมนตรีที่เข้ารับหน้าที่จะดำเนินการไปพลางก่อนเพียงเท่าที่จำเป็นก็ได้ ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าขั้นตอนการเลือกนายกรัฐมนตรีก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ